เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โรงพยาบาลพูจองสาขาแจ้งวัฒนะศูนย์กลางความงามมาตรฐาน ระดับสากลในประเทศไทยมาตรฐานเทียบเท่าเกาหลี เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567 โรงพยาบาลพูจองได้เปิดตัวสาขาใหม่คือสาขาแจ้งวัฒนะ ทุ่มทุนกว่า 300 ล้านบาทเพื่อสร้างโรงพยาบาลศัลยกรรม และความงามที่มีมาตรฐานเทียบเท่าเกาหลีในประเทศไทย ภายในงานได้เปิดตัวหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดัง ที่ได้ทำศัลยกรรมจมูกกับนายแพทย์ประเสริฐ พันพรหมธาดา หรือหมอบี ศัลยแพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลพูจอง ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะ และยังมีการใช้เทคนิคพิเศษที่ชื่อว่า Be Perfect ที่มีแค่โรงพยาบาลพูจองสาขาแจ้งวัฒนะเท่านั้นค่ะ
เราสวยขึ้น ยังไงบ้าง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ได้ทำจมูกใหม่ค่ะ เหมือนอัพหน้าใหม่ มีแต่คนทักว่าไม่ใช่หมอปลายแล้ว <laughs> ดีใจมากค่ะ ซึ่ง คุณหมอบีเป็นคนทำให้นะคะ แล้วก็ที่พูจองแจ้งวัฒนะค่ะ ดูแลปายตั้งแต่ความกลัวครั้งแรกนะคะ ที่ไม่กล้าทำ คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะคะ สุดท้ายก็คุณหมอ consult ให้ซะจนที่นี่แหละเป็นที่ที่ปายคิดแล้วว่าปายมันต้องบินไปเกาหลีนะคะ แล้วก็ได้ทำที่นี่มีความรู้สึกว่า มันน่าจะช้ำมากกว่านี้ เพราะว่าเราดูรีวิวของที่อื่นใช่ไหมคะ ที่เขาหน้าบวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยของปายช้ำแค่2วัน จมูกตอนนี้ก็คือระยะเวลา1เดือนกับประมาณ5วันเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเข้าที่แต่งหน้าได้เรียบร้อยทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าตอนนี้มีความสุขมาก <laughs> ใช่ค่ะมีความสุขมาก
อะไรอะไรที่ตัดสินใจ ในการทำฝ่าความกลัวของเราออกมา
ค่ะ ก็ ตอนแรกดูว่าจะทำวิธีไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่พอได้คุยกับคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะทำแบบนี้ แล้วก็ควรจะดูแลตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอก็แอบออกแนวขู่นิดๆเนาะ <laughs> ว่าแบบว่าให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง พอดูแล้วแบบไป consult ที่อื่น คุณหมอไม่พูดแบบนี้ ยุให้ทำอย่างเดียว แต่พอมาที่นี่คุณหมอให้ข้อมูลแบบละเอียดมากๆ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าที่นี่แหละที่พูจองแจ้งวัฒนะกับคุณหมอบีเนี่ยแหละคือคุณหมอที่ปายจะทำด้วยค่ะ
อย่างคุณหมอให้คำปรึกษายังไงบ้างให้ทลายความกลัวของเขา
อ๋อ ในคำปรึกษาที่จะให้กับคนไข้จริงๆแล้วสำหรับกรณีของคุณหมอปลายแล้วก็ทุกๆท่านนะครับนะก็คือในเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการรักษาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วในส่วนของจมูกของคนเราทุกคนเนี่ยมันไม่เท่ากันหรือว่ามันโอเคมีข้อที่จะต้องมีการแก้ไขอยู่บ้างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็เราจะต้องเข้าไปที่ปัญหานั้นๆที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วก็ในความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นอันนั้นก็เลยคุยไปให้คุณหมอปลายทราบคุณหมอปลายก็เลยกลัวนิดหน่อยนะครับนะแต่ส่วนสำหรับเทคนิคที่เราใช้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของใช้เป็น B เทคนิค สำหรับ B เทคนิคเนี่ยโอเคก็ต้องออก อาจจะต้องสอบถามก่อนว่าใครทราบบ้างคำว่า B คืออะไรครับผม มีใครทราบไหม
ค่ะ
ถึง
มีของรางวัลไหมครับผม โอเค CEO บอกว่าจะให้โบท็อก ใครตอบได้คนนั้นโอเค
โบท็อก100 U เลยค่ะเหมาทั่วหน้าเลยค่ะ
อะไรนะครับ พูจองใช่ไหมครับยังไม่ใช่นะครับนะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ท่านต่อไปครับ โบท็อกนะครับ คำว่า B ย่อมาจากอะไรผมใช้ B เทคนิคอ่ะโอ้เก่งมากครับผม ก็ได้ไปแล้วนะครับโอเคโบท็อก100 U ครับผม
เดี๋ยวให้น้องดูแลค่ะ
เสริมในเรื่องของบุคลิกฮะ
เดี๋ยวให้น้องดูแลนะคะ
ก็คือถ้าเราใช้ในส่วนของ B เทคนิคเนี่ยคำว่า B มาจาก balance ซึ่งคำว่า balance ในภาษาไทยก็คือสมดุลทำให้ในส่วนของโครงหน้าหรือว่าในเรื่องของทั้งโครงกระดูกทั้งสภาพผิวทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรพวกนั้นมันสมดุลกันในเรื่องขององค์ประกอบในเรื่องของตาหูจมูกปากคางซึ่ง ส่วนนี้ก็คือเป็นโง่เฮงหนึ่งนะครับทำให้รับเข้ากันใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนนั้นก็คือทำให้ได้ทั้งในเรื่องของโง่เฮงแล้วก็ได้ในเรื่องของความสวยงามร่วมด้วยนะครับในส่วนนี้
อย่างในเคสของหมอปลายเขามีความกลัวอะไรครับผมที่เราทำให้เขาใจอ่อนยอมทำ
ความกลั
ของหมอปลาย
วตอนแรก ที่มาคุยในเรื่องของโอเคก็เรื่องของ balance นั่นแหละครับในเรื่องของสมดุลเพราะพอดีขอโทษนะครับอาจารย์
ค่ะ
คือจมูกของอาจารย์คุณหมอปลายตอนแรกแบนหน่อย แบนพอสมควรเลยใช่ไหมครับผมโอเคแล้วก็มิติในเรื่องของการเข้ากับหน้าผากกับแก้มเนี่ยค่อนข้างยังไม่
อ่า ค่ะ
balance กันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเสริมในเรื่องของตัวในเรื่องของจมูกทำให้มันสูงขึ้นแล้วก็ตรงปลายให้ดูเด่นขึ้นนะครับ
อย่างในวัสดุที่มาทำคือยังไงครับผมซิลิโคนคือ
ซิลิโคนนี่เราใช้ตัวซิลิโคนที่อย.รับรองครับผมนะครับนะส่วนของตรงปลายจมูกทีนี้ปลายจมูกมันจะมี2ทางเลือกคือซี่โครงแล้วก็กระดูก ผนังกั้นจมูกแล้วก็กระดูกหูนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใช้ตัว ซี่โครงทีนี้ซี่โครงก็ขึ้นอยู่กับความต้องการถ้าเกิดต้องการโด่งมากๆหรือว่าโอเคประมาณหนึ่งเนี่ยเป็นสายฝอเลยอันนั้นก็อาจจะต้องโอเคซี่โครงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องการความเป็นธรรมชาติในเรื่องของความสมดุลในเรื่องของโอเคขึ้นมานิดหน่อยเพื่อปรับโครงหน้าซึ่งสวยอยู่แล้วก็ทำให้โอเคมีมิติมากขึ้นตรงจุดนั้นก็เลยเลือกในส่วนของการใช้กระดูกอ่อนหูกับกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อกี้หมอปลายบอกว่าทำเสร็จไม่ช้ำพักฟื้นเร็ว2 วันไม่มีรอย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นลักษณะของ
เทคนิคยังไง
เรื่องของการปรับความสมดุลในเรื่องของการอันนี้อาจจะหนึ่งก็คือ ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของหัตถการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ ผมใช้คำว่า gentle ก็คือในเรื่องของค่อนข้างประณีตหน่อยในการทำนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใช้องค์ประกอบรวมพวกนี้อาการบวมช้ำมันก็จะน้อยหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือซักประวัติให้ดีว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีผิวบาง แล้วก็อย่างเช่นในฝรั่งแล้วก็ในเรื่องของมีโรคประจำตัวอย่างเช่นเลือดออกง่ายหยุดยากอะไรพวกนี้โอกาสบวมช้ำเขียวก็จะเยอะกว่าคนอื่นตรงจุดนั้นก็ต้องให้รายละเอียดแล้วก็พิจารณาในทุกๆจุด
อืมอย่างความโด่งนี่คือหมอเลือกเองหมอปลายเลือกหรือคุณหมอเลือกครับ
ผสมผสานกันครับก็คือคุยกันก่อนอย่างละเอียดก่อนที่จะทำอยู่แล้ว
อ่า ว่าอยากได้แบบไหนเรามีเล็บไหมครับหมอปลายเรามีเล็บไหมครับ
คือจริงๆอ่ะปายบอกคุณหมอเลยว่า หนูอ่ะไม่มีเล็บว่าอยากทำอะไรแต่ขอแค่ว่าอย่าให้โง่เฮงหนูมีปัญหาหนูอยากได้โง่เฮงแบบนี้เสริมเรื่องของการเงินการงานโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณหมออ่ะมีพื้นฐานในเรื่องของโง่เฮงอยู่แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าจัดให้ทรงนี้เลยคือ
อ๋อ อืม
ก่อนทำนะคะคุณหมอ
ครับ
ท่านยมค่ะยังไงก็ได้ค่ะช่วยหนูให้ออกมาแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากคุณหมอเอาไว้พอถึงเวลาก็ คือไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงต้องสารภาพเลยแต่พอออกมาแล้วแบบตกใจตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเห็นจมูกตัวเอง <laughs> ปกติมันไม่มีดั้ง
อีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วก็จมูกบานก็จะเห็นแบบมันบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอนี้แบบเอ้ย ก็ เลยได้ตามที่คุณหมอเนี่ยจัดการให้ทั้งหมดเลย
อืมโด่งขนาดนี้เพราะที่เนื้อตรงนี้มันเยอะไหมครับผมเนื้อที่มันดูมันเกี่ยวไหมครับผม
หมายถึงว่าอะไรไงนะครับ
หมายถึงโด่งขนาดนี้เพราะว่าเนื้อตรงนี้มันเยอะไหมครับหรือว่า
ส่วนหนึ่งใช่ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะยุบไปกว่านี้นะ
อืม
ยุบไปกว่านี้นิดหน่อยมันจะสมดุลมากกว่าตรงจุดนั้นนิดหน่อย
แก่ อืม อืม
ค่ะ
อย่างเคสนี้มันยากไหมคะหรือว่า
ยากพอสมควรครับเพราะว่าถึงแม้ผิวหนังบางส่วนหนาบางส่วนบางเพราะฉะนั้นเวลาจัดเรียงและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องทำให้เข้ากับตัวแต่ละจุดซึ่งคำว่าโง่โง่แปลว่า5ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นตรงจุดนั้นก็จะต้องมาดูว่าหน้าผากเป็นยังไงบ้างคิ้วเป็นยังไงตัวโหนกแก้มเป็นยังไงคางเป็นยังไงจมูกเป็นยังไงมันจะต้อง
ค่ะ
balance กันในสัดส่วนนี้ถ้าเกิดมันไม่ balance กันเข้ากันอย่างเช่นหน้าไทยแต่เอาจมูกฝรั่งมาแล้วมาปะมันเข้ากันไหมครับผมมันก็ไม่เข้ากันตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นเวลามองเราจะต้องมองในองค์รวมด้วย
ค่ะ
อืมอยากให้คุณหมอให้ความรู้ว่าเทรนด์ปีนี้การทำจมูกมันจะเป็นแบบรูปแบบไหนที่เขาฮิตกันนะครับ
นะครับ เทรนด์ในปีนี้เท่าที่ตามในโอเคในออนไลน์นะครับนะก็เห็นมีอะไรนะ ของ Chinese Girl ในเรื่องของหน้าเด็กๆในเรื่องของตรงจุดนั้นแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่า
ค่ะ
มันเข้ากับทรงอย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆทรงแต่ละทรงเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้หมอขอรูปทรงนี้แล้วก็เอาเล็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาเล็บมาแล้วยื่น
หมอก็ต้องตอบไปในความเป็นจริงว่าโอเค
โครงหน้า
เหมาะเหมาะไหม
หมอว่า หมอจะพยายามทำให้มันดูโอเคเข้ากันกับหน้าของคุณนะแต่
อ๋อใช้คำว่าพยายาม
ค่ะ
ว่ามันไม่ถึงกับว่ามันเป๊ะๆ100%เหตุผลเพราะว่ามันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้
อืม
นะครับ
และสำหรับถ้าคนจะมาทำที่นี่เราจะมีคำปรึกษายังไงหรือว่าเราจะแนะนำยังไงก่อนถ้าเขาอยาก เข้ามาขอคำปรึกษา
จริงๆก็ต้องทำความเข้าใจก่อนอย่างในลำดับแรกอย่างที่ผมเกริ่นมาบอกว่าโอเคปัญหาของคนไข้คืออะไรนะครับโครงหน้าของคนไข้เข้ากับอะไร
อืม
แล้วก็ในเรื่องของผิวหนังอะไรพวกนั้นมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะยืดหรือว่ามันสูงตามที่คนไข้ตรงจุดนั้นหรือว่าโครงสร้างภายในแผลเป็น ลักษณะอย่างนั้นเป็นยังไงได้พอดีผมดูในเรื่องของจมูกด้วยผมก็เลยจะต้องดูในเรื่องของภายในว่าผนังกั้นจมูกเป็นยังไงบ้างตรงส่วนของโอเคมันจะมี turbinate มันจะมีในเรื่องของจุดนูนจุดนั้นจุดนั้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติว่าในบางคนหมอขอทุบเถอะเพื่อทำให้ตรงนี้มันเข้าไป แต่อย่าลืมว่าเวลาที่คนหน้าอ่อนหน้าเยาว์เนี่ยเขาต้องการรอยนูนในส่วนของใบหน้าแต่ละจุดแต่ละจุดการทุบไปมัน ในบางคนนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าในทุกๆคนจะทำให้ตัวในเรื่องของโครงสร้างของคนคนนั้นเนี่ยดูอายุเยอะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นบางส่วนมันต้องแลกกันบางส่วนมันก็เสริมกันไปได้นะครับต้องพิจารณาเป็น
เคสไป
คนเป็นใช่
อ่าอ่ะสุดท้ายให้คุณฟ้าฝากนอกจากที่นี่ทำจมูกแล้วที่นี่มีนวัตกรรมอะไรบ้างครับผม
ได้ค่ะก็ ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะในส่วนของการเสริมจมูกนะคะจริงๆเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเราอ่ะดูตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วแต่เราอ่ะจะต้องมาปรับกับพื้นฐาน B เทคนิคที่คุณหมอที่อาจารย์ B ได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อความสมมาตรหรือเพื่อความ balance นะคะของหน้าองค์รวมนะคะเราจะสวยพื้นฐานเราสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่า ทาง BJH พูจองแจ้งวัฒนะเนี่ยจะช่วยให้สวยที่สุดในแบบของคุณบนความสมดุลนะคะค่ะ
อืม
และในส่วนของบริการของเรานะคะก็จริงๆเนี่ยเรานำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาจากทางเกาหลีนะคะแล้วก็อาจจะมีให้บริการทั้งผิวพรรณนะคะแล้วก็ศัลยกรรมความงามครบวงจรนะคะก็ เรียนเชิญนะคะทุกท่านเข้ามาเปลี่ยนสู่เวอร์ชันที่ดีกว่าที่ BJH พูจองแจ้งวัฒนะค่ะ
อ่ามีอะไรเสริมอีกไหมครับหรือว่าโอเคละ
ไปขออีกนิดนึงค่ะคือที่ปายกลัวมากๆในเรื่องของการทำจมูกเพราะว่าปายเป็น
มี
SLE
อ่ะ
นะคะปายเป็นโรคพุ่มพวงซึ่งคุณหมอก็ต้องคุมเรื่องของยานะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทำจมูกเพราะว่ากลัวว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแต่ว่าคุณหมอบีเนี่ยได้ดูแลทุกอย่าง
ครับ ครับ
คุมเรื่องยาให้แล้วก็เช็คเลือดให้ทุกอย่างเลยถึงตัดสินใจทำแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่หลังจากนั้นเนี่ยปายก็ได้ไป follow กับหมอที่ดูแล SLE อะค่ะท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรอักเสบเลย ไม่มีการอักเสบหรือต้องเพิ่มยาใดๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปายก็เลยรู้สึกว่าเออไปคิดถูกที่มาทำที่นี่ปลอดภัยมากๆค่ะ ค่ะ